สวัสดีครับ ผมต้อม สะดืออีสานครับ มื้อนี้สิมาเฉลย ว่าผมเฮ็ดอิหยังมื้อนั้น สำหรับคนที่ได้เบิ่งคลิป คลิปที่ผมขุดครับ บ้าขุด ผีบ้าขุดดินมื้อนั้น ผมสิเฉลยให้เบิ่งว่าผมขุดอิหยัง <coughs> มื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ เปิดเผย เดี๋ยวผมสิเปิดเผยให้เบิ่งครับ ผมปลูกบักอึครับ ก็เวลาก็ล่วงเข้ามาสองอาทิตย์ สองอาทิตย์แล้วครับ สิเป็นตาได้กินบ่บุ สี่ขุมครับ มื้อนี้สิ สิถากหญ้าให้มัน ถากหญ้าให้มัน ให้มันงามก่อน ฝนตกดีแหน่ ฝนตกใส่ครับ เกือบตาย สองอาทิตย์ว่าหั้นแดดฆ่ามัน เสียหญ้าให้มันก่อน เสียหญ้าให้ต้นบักอึก่อนครับ เมื่อยครับ เสียหญ้าอ้อยยี่สิบไร่บ่เคยเมื่อยปานนี้ บ่ได้เฮ็ดมาสิบกว่าปีแล้ว เสียหญ้าส่ำนี้เมื่อยแรง เสร็จเรียบร้อยครับ ถากหญ้าให้มันครับ สี่ขุม ต้นบักอึอายุสองสัปดาห์ครับ สี่ขุม อายุสองสัปดาห์ ผลงานครับ รอติดตาม ต่อไปครับ มันสิได้ กินหน่วยมันบ่ รอดูการเจริญเติบโตของมันเด้อครับเด้อ อีกสองสัปดาห์เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้อีกเทื่อนึง เมื่อยครับ เมื่อย เสียหญ้าอ้อยสิบไร่ยี่สิบไร่บ่เมื่อยปานนี้ ตั้งแต่ สิบปีที่แล้วว่า ตอนนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดเวียกหนักครับ มาเสียหญ้าส่ำนี้หอบแตกครับผม หัวเปียกเบิด เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ต้นบักอื้อสี่ต้นนี้มันสิได้กิน หน่วยบ่ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า กดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับ กดกระดิ่งนำ สิได้มาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย